สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันในวันปีใหม่นะครับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีปีใหม่แฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้พรีเมียร์ลีกมีโปรแกรมลงเล่นกัน หนึ่ง คู่นะครับ เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เล่นกันเที่ยงคืนครึ่งเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกวันลีกทูมีโปรแกรมลงเล่นกันทั้งหมดเลย แต่เราโฟกัสไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า ตามหน้าจอได้เลยนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันแลกเปลี่ยนข่าวข่าวสอบถามทัศนะได้หมดเลย แอท อี เอ เค เก้าเก้า มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่ครับเบรนท์ฟอร์ดก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นทีมที่โกยแต้มในบ้านได้เพียบเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของลีกเลยนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็ชนะยากเหลือเกิน แล้วก็มีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะด้วย ก่อนแข่งรั้งอันดับที่ สิบสอง มีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้ม ส่วนอาร์เซนอลเกาะกลุ่มโซนบนครับ สัปดาห์นี้เนี่ยลิเวอร์พูลชนะก็ทิ้งอาร์เซนอลเป็น เก้า แต้ม ฟอเรสต์ชนะ ฟอเรสต์แซงอาร์เซนอลขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง นิวคาสเซิลชนะกันไล่อาร์เซนอลมาเหมือนกัน ส่วนทีมที่สะดุดก็คืออาทีมอย่างทางด้านเชลซีแพ้ <coughs> ให้กับอิปสวิชอาร์เซนอลมีอยู่ สามสิบหก ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ เก้า แต้ม ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์เกาะกลุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้วันนี้ choice เดียวที่อาร์เซนอลต้องทำก็คือต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้ ต้องพยายามบีบช่องว่างให้มันเหลือ หก แต้มนะครับ ฟอร์มหลังของทั้งคู่เบรนท์ฟอร์ดไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดต่อกันนะครับอ่ะมีแพ้ไปถึง สาม นัดล่าสุด บุกไปเสมอไบรตันมา ศูนย์ศูนย์ ส่วนอาร์เซนอลฟอร์มดีครับ หลังจากที่ได้โอเดการ์ดกลับคืนมา ห้า เกมหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ ชนะอิปสวิช หนึ่งศูนย์ ที่บ้านของตัวเอง ปีที่แล้วเจอกันเป็นอาร์เซนอลเก็บกินหมดเลยนะครับมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดชนะ หนึ่งศูนย์ เล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ มาดูในเรื่องความพร้อมของนักเตะ สองทีมนี้เป็น สอง ทีมที่มีปัญหาการบาดเจ็บนักเตะเล่นงานเพียบเลยโดยเฉพาะเจ้าถิ่น วันนี้ตัวที่รอเช็คฟิตสองตัวนะรับอย่างเบนมีแล้วก็ประตูอย่างมาร์คเฟรกเคนนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็มีทางด้านกุสตาโว นูเนส เจ็บ ตีอาโก ริโก เฮนรี่ อลอนฮิกกี้ มาเทอัส ยันเซน เซฟ ฟานเดนเบิร์ก มีทางด้านคริสโตเฟอร์ ไอเยอร์ เอธาน พินนอก แล้วก็จอร์จ ดาซินวา โอ้โห ตัวเจ็บบานเลยครับ ส่วนอาร์เซนอล ลาฮีม เซอร์ลิง โทมิยาสึ เบนไวท์เจ็บ แต่ตัวสำคัญที่เจ็บแล้วจะส่งผลกับทีม โดยเฉพาะเกมรุกคือบูโยซาก้านะครับ เจ็บแฮมสตริง แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อย มา สิบเอ็ด ตัวจริงคร่าวๆของทั้งคู่นะครับ คือเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ก่อนหน้านี้เล่นในบ้านดี เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าวันนี้เล่นในบ้านเจออาร์เซนอลก็น่าจะเปิดหน้าแรกเปิดหน้าสู้กันสนุก วันนี้ข้างหน้ามีเอ็มบูโม โยฮันวิสซ่า เควินชาวเด้ มิดฟิลด์ก็อัดแน่นเลยครับ ดามสการ์ด นอร์การ์ด มีทางด้าน ยาเนลนะอีกตัวหนึ่งที่จะได้ออกเบียดลงเล่นในเกมนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย เกมรุกก็จะยืนพื้นนะครับใช้ไคฮาแวร์ตยืนเป็นหน้าเป้าหรือจะเป็นกาเบรียลเจซุสก็ได้เพราะว่าเจซุสช่วงหลังกลับมาฟอร์มดีริมเส้นสองฝั่งมาร์ติเนลลี่กับทางด้านเลโดทอสซามิดฟิลด์อัดแน่นครับโทมัสปาเตเดเคนไลท์โอเดกาดแนวรับซาลิบาบาเกียกาเบรียลมากันเยสนะครับแล้วก็ประตูเป็นดาวิดลายานะครับคู่นี้การันตีความมันแน่นอนนะฮะเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านไม่กลัวใครอยู่แล้วแล้วก็น่าจะเดินหน้าบุกใส่อาร์เซนอลส่วนอาร์เซนอลเองต้องเก็บสามแต้มสถานเดียวถ้าจะลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลวันนี้ถ้าสะดุดเสมอ เสมอแล้วเก็บได้แค่แต้มเดียวโอ้โหนี่โอกาสที่จะลุ้นแชมป์นั่นก็ยากละเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการเปิดหน้าแรกสู้กันแบบนี้แล้วมีปัญหาการบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ผมว่าตัวเจ็บของเบรนท์ฟอร์ดจะมีปัญหามากกว่าอาคู่นี้สั้นๆฮะผมชอบอาร์เซนอลคิดว่าอาร์เซนอลจะบุกมาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะฮะอย่างแย่ๆเลยมีเฉือนหนึ่งลูกแน่ไปลุ้นกันที่เม็ดที่สองถ้าวัดกันปอนต่อบอลผมเชื่อว่าเกมรุกของอาร์เซนอลคมกว่าแล้วก็บวกกับเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเจ็บเยอะวันนี้เชื่อว่าอาร์เซนอลถึงแม้ว่าจะไม่มีทางด้านบุกโยซาก้าน่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ลุ้นไปที่เม็ดที่สองส่วนอีกคู่หนึ่งผมไปเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเกมที่เทิร์ฟมัวเบิร์นลี่เปิดบ้านเจอกับช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านเบิร์นลี่ครับลุ้นแชมป์ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติอยู่อ่ะสองคู่วันนี้ ถ้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษชอบไปที่อาร์เซนอลเดอะแชมเปี้ยนชิพชอบเบิร์นลี่นะครับพูดคุยเพิ่มเติม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ